ที่จะไม่เกิดอีกนั้น เรานับภพนับชาติไม่ได้ แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นบำเพ็ญบารมีมาเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบเอ็ดกันด้วยกัน ถึงจะเป็นชาติสุดท้ายไม่มีเกิด ไม่มีแก่ ไม่มีเจ็บต่อไป คือดวงวิญญาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่สิ่งที่ เปลี่ยนแปลงและ ตายสลายเร็วก็คือร่างกาย ร่างกายของเราที่อาศัยอยู่ในขณะนี้เนี่ยมีอายุสั้นพลันตายเร็ว อย่างสูงสุดก็แค่ เจ็ดสิบปี แปดสิบปี ถ้าใครมีอายุ เจ็ดสิบปี แปดสิบปี ในยุคนี้สมัยนี้ก็ถือว่าเป็นเพราะบุญ ที่สร้างมาในอดีต จึงมีอายุยืนยาว อายุของเราก็ยิ่งจะสั้นไปทุกขณะทุกเวลา ทุกขณะทุกเวลา และก็คอยเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆ เกิดตอนแรก ร่างกายอาจจะเจริญเติบโตไปข้างหน้า ที่การเติบโตไปข้างหน้าเพื่อ จะไปหาความเสื่อมข้างหน้านั่นเอง ท่านทั้งหลาย เราก็เคยผ่านการเป็นเด็กมาแล้วทุกคน เคยนอนแบเบาะนอนอยู่ในผ้าอ้อม มาเป็นเด็กทารก มาเป็นเด็กน้อย มาเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ผ่านมาแล้ว เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ถือว่าเจริญเติบโตเรียกว่าวัยที่เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ แต่พอถึงเวลาอายุห้าสิบปีขึ้นไป บ่งบอกว่ากำลังคืบคลานเข้าไปหาความเสื่อมของร่างกาย ร่างกายของเรามีจะเสื่อมลง กินข้าวทุกวัน ทุกมื้ออยู่ปัจจุบันเพื่อบำรุงและทรงอยู่แห่งร่างกายแค่นั้นเอง และจะอยู่ได้สักกี่วัน ร่างกายของเราแก่แล้ว อ่อนแคลนก็